สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ก็ฝากติดตามให้กับรุ้งฟุ้งfun ด้วยค่ะ
พี่ออมได้ยินว่าเนม บ่นอะไรไม่รู้แล้วพี่ออมพูดขึ้นมา บ่นเรื่องชอบก่อนเหรอ
เขามาบอกว่าเนมชอบเรานี่ปฏิกิริยาเราเป็นยังไงครับ
เฉยๆครับ
หล่อเหลือเกิน
โอ้โห
หล่อมาก
One, two, three, come on!
Come on, come on. สวัสดีครับ อยู่กับผมมังกรครับ วันนี้ผมมาเปิดช่องแทน คุณลุงลาวันนะครับ จากช่องรุ้งฟุ้งfun นะครับ เพราะวันนี้เขาไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะบอกให้ผมเปิดคลิปนะผมก็เลยเปิดอันนี้ซะเลย วันนี้เขาให้ผมมารีวิวที่นี่นะผมก็จะรีวิวนะครับ ตรงนี้คือกองไฟของเราอ้าว หายไปไหนมา
มังกรเป็นใครหายไปไหนอะไรยืนอยู่ข้างกล้องเนี่ย
อ้าว จัดฉากสุด เอานะเอานะ
เอาเถอะนะอันนี้
ลืมไปซะ
ก่อนเป็นใครก่อนถึงได้มาเปิดคลิปให้นะลุง
ก็เป็นหลานไงครับ
อ๋อเป็นหลานนะลุงใช่ไหมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
9 ขวบครับ
9 ขวบแล้ว
ครับผม
คือมังกรบอกว่านะลุงครับช่วยถ่าย YouTube หน่อยได้ไหมมังกรอยากลงใน YouTube นะลุงด้วย
อยากเกาะครับ
ซึ่งตอนเนี้ยอยากเกาะ ซึ่งจำนวนคนดูเนี่ยไม่ได้เยอะมากมายนะฮะ จะเกาะแล้วไหวเหรอ
เกาะไหวครับ จะเป็นปิงให้ถึงที่สุดครับ
โอ้โห
อยากดังเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
วันนี้เรามา
ในทีมแคมปิ้ง
ในธีมแคมปิ้ง
ครับผม
อากาศเป็นยังไงบ้าง
หนาวอยู่ครับ
โอ้โห ต้องเตือนกันไว้อะตะกี้บอกร้อนมาก ตะกี้บอกร้อนมากแล้วเราต้องเตรียมกันไว้มังกรไม่ได้นะเราต้องหลอกคนดูนิดนึงเพราะเรามาแคมปิ้งอะเราต้องรู้สึกว่าแบบมันหนาวแต่ใดๆคือก็อากาศเย็นเนาะ
ครับ
อากาศเย็นๆตอนคืนนี้หนาวเราจะรีวิวอะไรยังไงกัน
ตอนคืนนี่หนาวครับ อย่างแรกเรารีวิวฝั่งนี้ก่อนนะครับ
ไปรีวิวอาหารนะ ไป นั่นคือใครครับที่ยืนอยู่คุมอยู่เนี่ย
ทีมงานครับ
<laughs> เป็นทีมงานโอ้โหทีมงานเขาไม่ธรรมดาจริง
อันนี้คือไก่งวง2 วันนะ
ไก่งวง2 วันเลยเหรอ
ซื้อมา2 วันเริ่มหมักในตู้เย็น2 วันนะ เพื่อความอร่อยนะส่วนอันนี้ขนม เขาไม่ได้ให้อันนั้นเราก็ เซ็นเซอร์ไว้ครับ
เฮ้ยมันรู้งานไหม
ส่วนไส้กรอกอันนี้เขาไม่ได้ช่วยเราก็เซ็นเซอร์เหมือนเดิมครับ แล้วก็มีไส้กรอกอีกมากมายครับซึ่งเขาไม่ได้ช่วยเราก็เซ็นเซอร์ไว้ครับ
ครับ ไป เซ็นเซอร์ทุกอย่างเฮ้ยมังกรเขาเห็นเขาอาจจะมาช่วยเราก็ได้นะ น้องออมระวังระวังเขาเรียกว่าไฟ ส่วนคนนี้นะคะคนนี้คือ
สวัสดีค่ะ
ใครคะ
ตากล้อง
คือพี่ของมังกรค่ะ
คือพี่ของมังกร
ใช่ค่ะ รอนานมากกว่าจะมาสลับกัน <laughs> บอกกันไว้ว่าจะมาสลับก็ไม่มาสลับสักที
ส่วนคนนี้
ทีมงานไฟ
เอาทีมงานไป ซึ่งคือพ่อแม่ของเด็กสองคนนี้นี่เองนะคะมังกรนอนตรงไหน
ใช่ค่ะ
วันนี้
มาตอนนี้ครับ
อ๋อเข้าไปรีวิวเต็นท์กันหน่อยดีไหม
ได้ค่ะ
ก็มึงเขียนนี่เป็นสิ่งห่วงห้ามห้ามขนมเข้าไป เดี๋ยวสักคำจะเป็นอะไรไป
มา สักคำจะเป็นอะไรไป <laughs> บอกให้ไปรีวิวเต็นท์รีวิวคนละที่เลยเป็นยังไงบ้าง
สบาย
สบาย
ครับผม
นอนเต็นท์มากี่คืนแล้วครับ
สองคืนครับ
นอนเต็นท์นี่รู้สึกว่ามันแตกต่างจากการนอนในบ้านยังไง
ลำบากกว่า
ลำบากกว่าลำบากเพราะอะไร
กว่าจะกางเต็นท์กว่าจะนู่นพอเปิดซิปไม่ดียุงก็หามากินครับ
อ๋อเหรอครับมังกรนอนเต็นท์นี่กับใครครับ
น้าบ้างพ่อบ้าง
โอเคมาไปดูอีกเต็นท์หนึ่ง
ซึ่งยังไม่ได้ซักเลยครับยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้น
<laughs> เออ
ไปดูเต็นท์นั้นใครอยู่เอ่ยเต็นท์นั้นน่ะ ใครนอนเอ่ยเดี๋ยวไปดูดิมีคนอยู่เปล่า
ปลอมอ่ะ
ปลอมมาก <laughs> มังกรบอกปลอม
อย่าพูดเลย นี่คือหนอนด้วงล้านปีนะ
หนาวมากค่ะ หนาวมาก
ไม่ต้องแสดงไม่ต้องแสดง
หนาวสุด
น้องออม
ๆฮะ
น้องออมตะกี้แบบว่าคืออะไรนะ
หนาวโอ๊ยมันหนาวมาก
น้องชายบอกว่า ร้อนมากใช่ไหมส่วนพี่สาวบอกหนาวมากเราจะเชื่อใครได้เนี่ย
เอ้ย เชื่อน้องสิคะเพราะว่าหนาวจริงๆเราแบบ มาแคมปิ้ง หนาวมาก
คือครอบครัวนี้คือพ่อเป็นคนใต้ส่วนแม่เป็นคนอีสาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ก็ฝากติดตามให้กับรุ้งฟุ้งfun ด้วยค่ะ
เด็กอีสานมังกรลุกขึ้นมาด้วย มังกร มาเว้าภาษาอีสาน
เว้าบ่ค่อยได
เป็นอย่างจังเว้าบ่ได้เว้าได้อยู่ดา
้ บ่ค่อยได้เว้า จะเว้ากับผู้ใด
สั่ง ฝากถือกล้องเลยค่ะ เราต้องเข้าไปแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยเรายังไม่ได้กินไก่กันเลยนี่หว่า
เดี๋ยว ทุกคนคือวันนี้นะคะ เราอยู่ที่บ้านสวนแต่ว่าเราจะไม่นอนในบ้านเราจะนอนในเต็นท์เย้
เย้
ปิด
จะนอน
ไปเลย
เต็นท์
แล้วลืมกินไก่หรือเปล่า
เอ๊ะ
เออว่ะยังไม่ได้กินไก่ไปกินไก่กันก่อนงั้น ไปกินไก่เร็ว โอ้โห คาดว่าจะได้กินเมื่อไหร่
นานครับ
หิวหรือยังครับ
หิวแล้วครับ ทีมงานชเวฟชเวฟ
ทีมงานที่ว่านี่คือพ่อนะ <laughs> มังกรครับ
ครับผม
ปกติเนี่ย กิจกรรมที่ชอบทำคืออะไร
ตกปลาครับ
ตกปลาเหรอ
แต่ไม่ค่อยได้ไปครับ
อ้าวเหรอครับแล้วปกติเวลาไปกับใคร
ขอบคุณครับ ไปกับพ่อนะครับ
ไปกับพ่อ เขาว่าการตกปลามันเป็นการทำบาป ไม่ใช่เหรอ มังกรคิดว่ายังไง มันคือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะมังกร มังกรคิดว่ายังไง
ขอ แผ่สัตว์เพสัตตาเสร็จแล้วก็ค่อยตบครับ
ไส้กรอกมันน่าจะได้กินเร็วกว่านั้นนะลุงว่า ไก่อะดูน่าจะอีกนาน ยังซีดอยู่เลยอะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความล้มเหลวอยู่ที่นั่นนะครับ
มันต้องความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น โตขึ้นอยากเป็นอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
จริงเหรอยังไม่ได้คิดเหรอว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ครับผมเพราะมันรู้สึกว่ามันมีหลายอาชีพจัดครับ
อ๋อเหรอครับ มังกรรู้สึกว่าโลกปัจจุบันเนี้ย มันอยู่ยากขึ้นไหม
อยู่ยากขึ้น
เพราะอะไร
โควิดครับ
เหรอครับ
ถ้าโควิดไม่เกิดป่านนี้มันได้ไปกินหมูกระทะ3 วันติดแล้ว
โอ้ยมันยากเพราะไม่ได้ไปกินหมูกระทะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหมีแฟนยังอะเราอะ
ไม่มีครับ
จริงอ่ะ
ครับผม
เคยแอบชอบใครบ้างไหม
ไม่ครับ
จริงอะแล้วมีใครมาชอบเราบ้างไหม
มีครับ
เอากล้องเข้ามาใกล้ๆกล้องเข้ามาใกล้ๆอยากจะรู้ว่าใครที่ชอบมังกร
เคยมี เนมครับ เคยชอบก่อนครับ
เรารู้ได้ไงว่าเขามาชอบเราเขามาบอกเราหรืออะไร
พี่ออมบอก ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ออมเล่าให้ฟัง
อ้าว เล่าให้ฟังว่า
ว่าเนมมาชอบก่อนนะพวกเนี้ย
มาชอบยังไงเขาต้องแสดงออกสิอยู่ๆพี่ออมจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบเนมมาชอบกรได้ยังไงอะ
เพราะพี่ออมบอกว่าพี่ออมได้ยินว่าเนม บ่นอะไรไม่รู้แล้วพี่ออมพูดขึ้นมา บ่นเรื่องชอบก่อนเหรอ
เนมนี่คือเป็นใครเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับมังกรหรือเป็นรุ่นพี่หรือเป็นรุ่นน้องครับ
รุ่น เท่ากันกันมังกรครับ
แล้วพอพี่ออมเข้ามาบอกว่าเนมชอบเรานี่ปฏิกิริยาเราเป็นยังไงครับ
เฉยๆครับ
หล่อเหลือเกิน
โอ้โห
<laughs> หล่อมาก
ใช้ก็ทำไม
โอ้โหรอคอยมาตั้งนานเราก็จะได้กินแล้วมังกร
นะลุงครับ ไก่นี่ไม่ใช่ไก่ย่างนะมันคือไก่หานะมันกรอบกรุบกรุบกรุบเลยครับ
นี่คือพ่อนะคะในหัวของเรา
ในหัวหมดแรงนะ
<laughs> ในหัวหมดแรงแล้ว
อย่าเข้าไปอยู่ในป่านะเดี๋ยวเขาคิดว่าโจรป่า
ทำไมอ่ะ
หน้าตาอย่างนี้ เข้าไปในป่าอุทยานไม่ได้เดี๋ยวเขาจับเอา
<laughs> แซวพ่อไปอีก เออ ชู ในที่สุด เราก็ได้กินไก่ที่เรารอคอยมานานเฮ้ยอร่อยมาก
ก็กินไป
มังกร
ครับ
พูดปิดคลิปให้หน่อย
ก็
ซูมเข้ามาใกล้ๆ
ขอขอบคุณที่มาดูคลิปของรุ้งฟุ้งฟันนะครับ เพราะติดตามคลิปหน้านะครับซึ่งจะลงในเร็วๆนี้ บ๊ายบายนะครับ
เอาแค่นี้เหรอพอเห็นของกินแล้วไม่อยากจะพูดอะไรเลยใช่ไหม
รุ้งฟุ้งฟัน
<laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีปีใหม่มังกรสวัสดีปีใหม
บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัส่ดีค่ะ